Setthasarn on Podcast.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการ Setthasarn on Podcast รายการที่จะพาคุณไปพบกับแง่มุมแนวคิดต่างๆทางด้านเศรษฐศาสตร์ วันนี้อยู่กับดิฉันไออุ่นจิรการช้างอ่ำผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ ใน episode นี้เราจะพูดคุยเกี่ยวกับประวัติศาสตร์เศรษฐกิจของประเทศอังกฤษในปี 1970 วันนี้เราอยู่กับพี่ออมสินนักศึกษาคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ สวัสดีค่ะพี่ออมสิน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ออมสินตื่นเต้นไหมที่มาคุยกันวันนี้
ตื่นเต้นมากเลยครับตื่นเต้นกว่าตอนที่ติวปกติอีก
อ๋อขนาดนั้นเลย แล้วเนื้อหาในวันนี้มันค่อนข้างที่จะสนุกแล้วก็หลากหลาย พี่ออมสินพร้อมไหมที่จะมาคุยกับหนูในวันนี้
พร้อมมากครับเตรียมตัวมาประมาณเดือนหนึ่งละ
โอ้โหเดือนหนึ่งเลยโอเค
เดือนหนึ่งเลย
แล้วด้วยความที่ว่าพี่ออมสินเนาะเรียนคณะเศรษฐศาสตร์ พี่ออมสินสนใจเศรษฐศาสตร์ด้านไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ก็จริงๆที่เรียนเศรษฐศาสตร์ก็คือจะสนใจประมาณสองด้าน
อืม
ด้านแรกก็คือเป็นเกี่ยวกับเศรษฐศาสตร์การเงินก็คือแบบดูเรื่องพวกนโยบายการเงินการดำเนินนโยบายการเงินแล้วก็พวก
ค่ะ
การดำเนินนโยบายการเงินเนี่ยมันจะส่งผลต่อแบบระบบเศรษฐกิจยังไง
ค่ะ
อันนี้คือเรื่องแรกส่วนเรื่องที่สองที่สนใจอาจจะไม่ค่อยเกี่ยวกับนโยบายการเงินเท่าไหร่แต่ว่าสนใจเรื่องแบบ inequality เรื่องความเหลื่อมล้ำ
อ๋อ
เกี่ยวกับเศรษฐศาสตร์การพัฒนาดูว่าเฮ้ยถ้าเราจะพยายามโยงสองเรื่องเนี้ยเข้ามามันจะโยงกันได้ไหมแบบสามารถใช้นโยบายการเงินเพื่อแก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำได้ไหม
ก็ถือว่าน่าสนใจแล้วก็ประจวบเหมาะกับเนื้อหาที่เราจะพูดกันในวันนี้เลย โอเคนั้นวันนี้เราจะมาพูดถึงประวัติศาสตร์ของประเทศอังกฤษในยุค 1970 ถามก่อนว่าเศรษฐกิจและบริบทสังคมโลกโดยรวมในยุคนั้นเป็นยังไงคะ
ก็จริงๆถ้าในยุคช่วง 1970 เนี่ย โลกมันก็ค่อนข้างวุ่นวายเนาะช่วงนั้นก็อย่าง 1970 เนี่ยโลกมันจะเจอวิกฤตสองอย่างหลักๆเป็นวิกฤตอย่างเดียวกันก็คือเป็นเกี่ยวกับวิกฤตราคาน้ำมัน
ค่ะ
ก็คือตอนนั้นเนี่ยเหมือนโอเปกเขาโอเปกก็คือเป็นเหมือนกับสมาคมที่รวมกลุ่มกันแบบเป็นผู้ผลิตน้ำมันเหมือนเขาก็กำหนดว่าแบบจะไม่ส่งออกน้ำมันให้กับประเทศทางฝั่งยุโรป มันเลยทำให้ราคาน้ำมันสูงขึ้นแบบทำให้ค่าครองชีพสูงขึ้นแล้วก็ช่วงนั้นก็คือแบบเป็นปัญหาเศรษฐกิจมากคือเป็นก็คือเป็นทั่วทั้งโลกเลย
อืม ทั่วทั้งโลกโอเคค่ะ แล้วมีอะไรอีกไหมนอกจากนั้นบริบทสังคมล่ะถ้าเป็นในเรื่องของสังคมที่ไม่ใช่เศรษฐกิจ
ถ้าเป็นที่อังกฤษก็คือสังคมตอนนั้นจะมีการประท้วงบ่อยมากเพราะว่าที่อังกฤษเนี่ยสหภาพแรงงานถ้าในช่วง1970เนี่ยสหภาพแรงงานเขาจะเข้มแข็งมาก
อืม
ฉะนั้นน่ะเวลาที่สมมติว่าค่าครองชีพสูงขึ้นค่าของมันแพงขึ้นน่ะแรงงานเขาจะออกมาประท้วงกันแบบขอขึ้นค่าจ้างเพื่อให้มัน
อืม
compensate เพื่อให้มันพอดีกับพวกค่าของที่มันเพิ่มขึ้น
ค่ะ
ซึ่งแล้วพอแรงงานมันออกมาแบบประท้วงขอขึ้นค่าจ้างแล้วถ้าเจ้าของกิจการแบบไม่ให้ขึ้นค่าจ้างแรงงานก็สามารถ strike แบบประท้วงได้
อืม
พอประท้วงปุ๊บแรงงานไม่มาทำงานพวกบริการต่างๆระบบเศรษฐกิจก็จะแบบเหมือนกับหยุดชะงัก
โอเคทีนี้เดี๋ยวขอย้อนกลับไปที่โอเปกก่อนเนาะเพราะว่าโอเปกหลายๆประเทศอยู่ ในความรับผิดชอบของตรงนี้อยากรู้ว่านอกจากอังกฤษ มีประเทศไหนที่ได้รับผลกระทบอย่างหลักแบบอย่างหนักจากตรงนี้บ้าง
ถ้าหนักๆเลยก็คือเป็นอเมริกา
ค่ะ
ใช่เพราะอเมริกาก็คือถ้าเมื่อก่อนเนี่ยอเมริกาก็นำเข้าน้ำมันจากทาง พวกกลุ่มผู้ผลิตโอเปกเยอะมากฉะนั้นอเมริกาก็คือจะได้รับผลกระทบตรงนี้เหมือนกันแต่ว่าถ้าเทียบขนาดแล้วรู้สึกว่าเหมือนอเมริกาจะโดนเยอะกว่าอังกฤษ
อืมเขามีเหตุผลไหมที่ว่าทำไมโอเปกถึงคว่ำบาตรอังกฤษอเมริกาอะไรแบบนี้แบบเหตุผลมันคืออะไรอะ
ใช่เหตุผลก็คือต้องย้อนกลับไปตอนช่วง 1970
ค่ะ
จริงๆมันก็จะเกี่ยวกับช่วงนี้เหมือนกันก็คือเป็นปัญหาอิสราเอลกับ พวกประเทศอื่นในตะวันออกกลางเหมือนกับตอนนั้นน่ะอิสราเอลกับประเทศอื่นในตะวันออกกลางเขาเหมือนทะเลาะกันแบบมีความขัดแย้งกันแล้วอเมริกาก็คือ
อืม
take side ทางฝั่งอิสราเอล พอ take side ทางฝั่งอิสราเอลปุ๊บ ประเทศที่อยู่ตรงข้ามอิสราเอลเขาก็คือเป็นแบบเหมือนกับเป็นพันธมิตรในกลุ่มโอเปกด้วยก็เลยคว่ำบาตรอเมริกาแล้วก็คว่ำบาตรอังกฤษก็ยุโรปก็โดนไปด้วย
อืม อ๋อโอเคเลยแล้วโอเคกลับมาที่ประเทศที่เราสนใจก็คือประเทศอังกฤษในปี1970เนี่ยประเทศอังกฤษเป็นยังไงคะทั้งเศรษฐกิจรัฐบาลบริบทสังคมโดยรวมประชาชนสมัยนั้นมันเป็นยังไง
ถ้าสมัยนั้นเอาเรื่องเศรษฐกิจก่อนก็คือมันก็คือเป็นผลกระทบจากราคาน้ำมันที่มันสูงเนาะก็คือช่วงนั้นอังกฤษเงินเฟ้อสูง
ค่ะ
สูงแบบสูงมาก
ค่ะ
แล้วก็ด้วยความที่เงินเฟ้อสูงก็ทำให้เศรษฐกิจมันถดถอยด้วย
อืม
แล้วก็อย่างที่บอกไปก็คือพอเงินเฟ้อสูงปุ๊บที่อังกฤษด้วยความที่สภาพแรงงานเขาเข้มแข็งก็จะมีการ strike มีการประท้วงฉะนั้นสังคมอังกฤษช่วงนั้นก็คือวุ่นวายมากแบบมันก็จะมีนักประวัติศาสตร์หรือคนบางคนก็แบบ พูดเลยว่าไอ้อังกฤษช่วง 1970 เนี่ยมันเป็นเหมือนยุคมืดของอังกฤษคือแบบอังกฤษอ่ะมันเกือบจะล่มสลายเลยก็ได้ในช่วงนั้น
อืม โอเคอันนี้คือในด้านของเศรษฐกิจแล้วรัฐบาลล่ะคะใครเป็นคนดูแลเรื่องพวกนี้ในตอนนั้น
ถ้าช่วง 1970 เนี่ยนายกที่ดังมากๆเลยในช่วงนั้นก็คือ เป็นผู้หญิงคนแรกที่เป็นนายกอังกฤษคือชื่อว่ามาร์กาเร็ต
อืม
แทชเชอร์
ค่ะอืม
ถ้าเราเคยเห็นรูปคือมาร์กาเร็ต แทชเชอร์เป็นคนที่ ทำผมตั้งๆแบบเป็นทรงกระบังถ้าเราแบบจะเคยเห็น
ที่มันฮิตใช่ไหมมันฮิตในสมัยนั้น
ใช่ที่มันฮิตแบบฮิตในสมัยนั้น
ค่ะ
ก็ผมทองทอง เป็นแบบ ที่อังกฤษเขาจะขนานนามว่าเป็นสตรีเหล็กคือเป็น Iron Lady มาร์กาเร็ต แทชเชอร์
นี่แล้วโอเคมันเป็นยุคของเขาทีนี้อยากรู้ว่าเธอเนี่ยเธอแก้ปัญหายังไงนโยบายของเธอมันเป็นยังไงเขาแก้ปัญหาได้ดีไหมคะในสมัยนั้น
จริงๆมาร์กาเร็ต แทชเชอร์เนี่ยถ้าย้อนกลับไปก็คือมาร์กาเร็ต แทชเชอร์เป็นนายกอังกฤษคือเขาอยู่สังกัดพรรคอนุรักษ์นิยม
ค่ะ
ใช่ พรรคอนุรักษ์นิยมนี่ก็คือจะมีแนวคิดแบบไปทางขวานิดนึงซึ่งพอเป็นเรื่องนโยบายเศรษฐกิจเนี่ยเขาก็จะมีความเป็นขวาขวาคือนโยบายเศรษฐกิจแบบขวาก็คือมีความเชื่อในแนวคิดแบบเสรีนิยมมีความเชื่อแบบกลไกการตลาดแบบรัฐไม่ควรที่ต้องเข้าไปยุ่งกับตลาดควรปล่อยให้กลไกตลาดมันทำงานของมันไปเอง
อืม ทีนี้เดี๋ยวขอให้พี่ขยายความเสรีนิยมนิดนึงคือเขาหมายถึงว่าเขาไปทางขวาสุดก็คือเสรีนิยมสุด ก็หมายถึงว่าไม่ต้องการให้รัฐแทรกแซงในเรื่องของธุรกิจเศรษฐกิจในประเทศเลยเหรอคะ
ใช่ก็คือมันเป็นแนวคิดแบบ liberalism ก็คือเป็นแนวคิดแบบเสรีนิยมซึ่งเสรีนิยมทางเศรษฐกิจก็คือรัฐมันก็มีหน้าที่นะแต่ว่าหน้าที่ของรัฐก็คือจะต้องทำยังไงก็ได้ให้ระบบเศรษฐกิจมันเป็นไปตามกลไกของมัน นึกออกไหมแบบรัฐไม่ควรที่จะต้องเข้าไปยุ่งกับเรื่องเศรษฐกิจรัฐควรจะ
อืม ค่ะ
facilitate หรือว่าควรจะทำยังไงก็ได้ให้เศรษฐกิจมันดำเนินของมันไปเอง
อืม
ถ้าจะเทียบก็คือเหมือนกับระบบเสรีนิยมก็คือเป็นเหมือนกับวงเวียนเวลาอยู่บนถนน ใช่ไหมถนนคือถ้าเป็นวงเวียนอะรถมันก็จะ วิ่งไปของมันเองอันนี้คือแบบเป็นเสรีนิยมแต่ว่าถ้าตรงข้ามกับเสรีนิยมก็คือเป็นเหมือนกับมีสัญญาณไฟรัฐก็คือเป็นคนที่คอยกดสัญญาณไฟแบบไฟเขียวไฟแดงขอให้รถไปขอให้รถคันนี้ไม่ไป
ค่ะ อืม ก็คือควบคุมภาพรวมเพื่อไม่ให้เกิดความวุ่นวาย
ใช่
ทีนี้พอเท่ากับว่าเขามาร์กาเร็ตแทชเชอร์ลดอำนาจรัฐ เท่ากับเขาเพิ่มอำนาจให้เอกชนไหมเขาหมายถึงว่าเขาให้เอกชนมีอำนาจมากกว่ารัฐ
ใช่คือเขาพยายามปล่อยให้เอกชนเป็นคนที่บริหารจัดการเศรษฐกิจกันเอง
อืม โอเคค่ะแล้วเมื่อกี้พี่ออมสินพูดว่า ประเทศอังกฤษเผชิญกับปัญหาเงินเฟ้อที่ค่อนข้างสูงเพราะว่าวิกฤตน้ำมันเนาะมาร์กาเร็ตแทชเชอร์เขามีนโยบายแก้ไขเรื่องตรงอย่างนี้ยังไงคะ
ถ้าการแก้ไขปัญหาเงินเฟ้อของมาร์กาเร็ต แทชเชอร์เนี่ยมาร์กาเร็ต แทชเชอร์จะใช้แนวคิดแบบ monetarist
ขยายความนิดนึงคืออะไร
โอเค ไอแนวคิดแบบ monetarist หรือว่าการเงินนิยมเนี่ยมันเกิดขึ้นมันเป็นแนวคิดที่บอกว่าเอ๊ะไอเงินเฟ้อที่มันเกิดขึ้นในระบบเศรษฐกิจเนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากปริมาณเงินที่มันมากเกินไปในระบบเศรษฐกิจ
ค่ะ
ใช่เพราะฉะนั้นมาร์กาเร็ต
อืม
แทชเชอร์ก็เลยเพราะเขามีความเชื่อแบบ monetarist อะ ความเชื่อแบบการเงินนิยมอะมาร์กาเร็ต แทชเชอร์เลยบอกว่าเฮ้ยถ้าจะแก้ไขปัญหาเงินเฟ้ออะต้องดึงเงินออกจากระบบ
อืม
ซึ่งมาร์กาเร็ต แทชเชอร์เนี่ยเขาก็เลยแบบเหมือนกับออกเป็นโปรเจกต์เป็นแบบแผนงานว่าเฮ้ยแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยไอปริมาณเงินในระบบเศรษฐกิจเนี่ยมันควรที่จะอยู่ที่เท่าไหร่ถึงจะพอเหมาะกับ การที่ทำให้เงินเฟ้อมันไม่สูงมากเกินไป
อืม โอเคอันนี้คือนโยบายในเรื่องของเงินเฟ้อทีนี้อยากรู้ว่าแบบแล้วเวลาสมมติเขามีนโยบายหนึ่งออกมาเนี่ยคือเขาทำได้เลยไหมหรือแบบเขาต้องรอความเห็นจากใครหรืออะไรเพราะสมัยนั้นก็ถือว่า อังกฤษก็ยังมีพระมหากษัตริย์ถูกไหมคะแต่จะอยู่ใต้รัฐธรรมนูญ
ก็คือมาร์กาเร็ต แทชเชอร์เนี่ยเขา บุคลิกหนึ่งของมาร์กาเร็ต แทชเชอร์คือเป็นคนที่เด็ดเดี่ยว
อืมเด็ดเดี่ยว
แบบตัดสินใจแบบฉันจะเอาอย่างเงี้ยแบบใครจะทำไม
อ่ะ
ก็คือเพราะฉะนั้นเวลาที่ตัดสินใจอ่ะเขาอย่างที่อังกฤษมันเป็นระบบอย่างที่น้องบอกก็คือมันมีพระมหากษัตริย์ก็จริงแต่ว่าพระมหากษัตริย์ไม่ได้ลงมาแบบยุ่งเกี่ยวกับการตัดสินใจ
ดื้อ
ของรัฐบาลเพราะฉะนั้นมาร์กาเร็ต
อืม
แทชเชอร์เวลาทำคือเขาก็จะทำได้เลย แต่ว่า
อ๋อ
มาร์กาเร็ต แทชเชอร์ก็คือจะโดน เขาเรียกว่าเสียงต่อต้านจากคนในพรรคตัวเองเหมือนกันที่บอกว่าเฮ้ยไอการทำนโยบายแบบเนี้ย คนในพรรคก็จะมองว่ามันสุดโต่งเกินไปไหมแบบเบาๆลงหน่อยแต่ว่าสุดท้ายแล้วมาร์กาเร็ตก็แบบฉันจะทำแบบใครจะทำไม
ไม่สน
ไม่สนใจ
โอเค แล้วผลลัพธ์ล่ะคะหมายถึงว่าพอเขาทำแล้วผลลัพธ์ที่ออกมามันดีอย่างที่เขาคิดไหม
จริงๆถ้าเป็นจริงมาร์กาเร็ตแทชเชอร์มีนโยบายหลายอย่างแต่ว่าถ้าเอาเรื่องคุมเงินเฟ้อเนี่ยช่วงแรกเนี่ยคุมไม่ได้เลยแบบ
อืม
จะใช้ภาษาง่ายคือแบบห่วยแตกมากนโยบายนี้เพราะว่ามาร์กาเร็ต แทชเชอร์เขาจะมีความแบบขัดแย้งในตัวเองอยู่ก็คือว่าไอแนวคิดแบบการลดเงินเฟ้อที่บอกไปแต่ทีแรกไอการเงินนิยมอ่ะก็คือพยายามลดปริมาณเงินในระบบใช่ไหมแบบเพื่อที่จะลดเงินเฟ้อแต่ว่าอีกนโยบายหนึ่งของมาร์กาเร็ต
อืม
แทชเชอร์นี่ก็คือเหมือนกับเป็นการ deregulation ก็คือไอการ deregulation คือ ลดกฎระเบียบโดยเฉพาะในฝั่งการเงิน
อืม
คือแบบพวก sector ทางการเงินเช่นแบบให้แบงก์สามารถควบรวมกันได้ให้แบบมี คน ต่างชาติเนี่ยเอาเงินเข้ามาลงทุนในอังกฤษได้ ซึ่งพอเวลาที่ต่างชาติเอาเงินเข้ามาลงทุนในอังกฤษอ่ะเงินในระบบก็จะเยอะ ซึ่งมันก็จะไปขัดแย้งกับไอแนวคิดแบบการเงินนิยมของมาร์กาเร็ต
อืม
แทชเชอร์ที่บอกว่าอยากจะคุมเงินในระบบให้มันน้อยลงนึกออกไหมแบบ
อืม
อันนึงก็อยากจะกด money supply กดเงินในระบบให้น้อยลงอีกด้านหนึ่งก็แบบทำให้เงินมันเยอะขึ้นแบบ เออไม่
เออจากด้านอื่นเนาะแต่แบบมันก็เหมือนเขาต้องการที่จะให้รัฐบาลอะเสียเงินน้อยลงถูกปะแต่อีกใจหนึ่งเขาก็อยากจะให้การลงทุนในประเทศมันเพิ่มขึ้นด้วย
ใช่ จะพูดอย่างนั้นก็ถูกก็คือมันเป็นสองด้านที่มันขัดแย้งกัน
ขัดแย้งกันโอเคแล้วเมื่อกี้ตอนแรกพี่ออมสินพูดถึงประเด็นแรงงานใช่ไหมที่ว่าแรงงานเขาประท้วงกันได้ เขาจัดการยังไงหมายถึงว่ามาร์กาเร็ต แทชเชอร์จัดการเรื่องนี้ยังไงคะ
มาร์กาเร็ต แทชเชอร์เนี่ย เขาทำสองอย่างไปคู่ๆกันเวลาที่เขาจัดการกับการที่แรงงานออกมาประท้วงเยอะๆอันแรกก็คือการ privatization การ privatization ก็คือเมื่อก่อนอังกฤษมันจะมีบริษัทหลายบริษัทธุรกิจหลายธุรกิจที่รัฐบาลอังกฤษเขาเป็นเจ้าของอยู่
ค่ะ
มาร์กาเร็ต แทชเชอร์ก็เลยบอกว่าเฮ้ย ถ้าไอ้ธุรกิจพวกนี้มาอยู่ในมือรัฐอ่ะรัฐมันก็คงจะบริหารห่วยเพราะรัฐมันก็แบบชักช้านู่นนี่นั่นฉะนั้น
โอเค
มาร์กาเร็ต แทชเชอร์ก็เลยบอกว่าขายทิ้งไม่หมดเลย พวกไอ้ธุรกิจของรัฐ เขาก็จะขายทิ้งเพราะฉะนั้นเวลาที่ขายทิ้งอ่ะ ธุรกิจมันก็จะไปอยู่ในมือของเอกชน เอกชนก็จะมีแบบอำนาจมีอำนาจในการทำนู่นทำนี่ได้มากขึ้นไม่จำเป็นต้องอิงกับรัฐ
ค่ะ
อันนี้คืออันแรกอันที่สองก็คือ มาร์กาเร็ต แทชเชอร์เนี่ยมีความพยายามไม่ใช่มีความพยายามแบบแก้กฎหมายที่ลดอำนาจสหภาพแรงงาน เช่นแบบเมื่อก่อนถ้าสมมติว่าสหภาพแรงงานจะ
อืม
strike หรือว่าจะประท้วงเนี่ย คือสหภาพแรงงานอ่ะมันสามารถประท้วงแบบเป็น sector ได้เช่นแบบ อย่างเป็นบริษัท สมมุติว่าเป็นบริษัทแบบ ถ่านหินบริษัทไฟฟ้าอย่างเงี้ย ในธุรกิจไฟฟ้ามันก็จะมีหลายบริษัทใช่ไหม
ค่ะ
แต่สมมุติมี2บริษัทถ้าบริษัทแรก strike อ่ะบริษัทแรกประท้วงอ่ะกฎหมายอังกฤษช่วงนั้นนะบอกว่าบริษัท2สามารถประท้วงด้วยได้แบบประท้วงช่วยบริษัทที่1ได้
อืมอืม
ใช่ซึ่งแบบแล้วมันก็ไม่ได้มีแค่2บริษัทมีแบบ3 4 5บริษัทฉะนั้นเวลาที่ประท้วงคือมันแบบมันก็ไปกันทั้งขโยงอ่ะ
ใหญ่เนาะ
ใช่แต่ว่ามาร์กาเร็ต
อืม
แทชเชอร์ก็เลยแก้กฎหมายแบบไม่แบบนี้ไม่ แบบไม่ให้บริษัท2ไปช่วยบริษัท1ให้แบบบริษัท1ก็คือประท้วงกันไปเอง แล้วก็มีการแบบ
อ๋อ
เข้าไปควบคุมมากขึ้นแบบเวลาที่จะประท้วงก็ต้องมีการแบบหย่อนบัตรเหมือนกับคล้ายๆเลือกตั้งอะแบบจะประท้วงดีไหมหรือจะไม่ประท้วงดี
อืมก็ดูเป็นวิธีที่ ดีไหมคิดว่าดีไหม
ก็ถ้าย้อนกลับไปในสมัยนั้นนะ มันดีเพราะว่า หนึ่งก็คือสมัยนั้นอะแรงงานมันประท้วงจนเศรษฐกิจอังกฤษมันเดินไม่ได้แล้วอย่างถ้ามันจะมีแบบฉากในหนังเรื่องนึงบางที่ เหมือนกับเป็นบริษัทน่าจะเก็บขยะ
ค่ะ
แบบประท้วง แล้วพอประท้วงหยุดงานปุ๊บมันไม่มีคนมาเก็บขยะขยะมันจะกองตามพื้นถนนแบบเยอะแยะมากมาย แล้วมันก็จะแบบส่งผลไม่ค่อยดีต่อสังคมก็มีแบบบริษัทถ่านหินบริษัทพลังงานอีกพอเวลาแรงงานประท้วงอ่ะประท้วงปุ๊บไม่มีคนมาแบบอยู่ในบริษัทไฟฟ้าไฟก็ดับ นะก็ส่งผลต่อประชาชน
อันนี้ถือเป็นช่วงแรกใช่ไหมที่เขาขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีหญิงของ
ใช่
ทีนี้ในตอนที่เป็นแบบช่วงปลายๆเขาแบบมีอะไรเปลี่ยนไปไหมหรือแบบผลงานเขาโดดเด่นใหม่ๆอะไรใหม่ๆขึ้นมาเพื่อแก้ไขตรงนี้บ้างไหมคะ
มาร์กาเร็ต แทชเชอร์ก็ยังมีความเชื่อเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ก็ยังจะทำเหมือนเดิมแต่ว่าเหมือนกับ ไอ้แบบแนวคิดของเขาอะ คือพอเวลาทำไปปุ๊บแล้วมันก็ต้องเหมือนเวลาเราทำนโยบายอะ ทำไปอะทำไปแล้วมันก็ต้องอาศัยช่วงเวลาพักหนึ่งกว่านโยบายมันจะออกดอกออกผล ไอ้พวกเนี้ยมันไม่ได้แบบทำวันนี้แล้วปีหน้าได้เลย
อืม อืม
มันต้องแบบใช้เวลาแล้วบังเอิญว่าไอ้นโยบายที่มาร์กาเร็ต แทชเชอร์มาทำเนี่ยบังเอิญว่ามันสำเร็จ แบบมันเศรษฐกิจมันค่อยดีขึ้นแบบเงินเฟ้อค่อยๆลดลง
ค่ะ
ค่อยๆปลายสมัยเขาเขาก็เลยแบบยิ่งตอกย้ำความเชื่อตัวเองว่าแบบสิ่งที่เขาคิดมันคือสิ่งที่ถูก
อืม โอเค
ใช่เขาก็เลยแบบยิ่งมีความเชื่อมั่นเข้าไปใหญ่แล้วประกอบกับ มันก็ไม่มีคนในพรรคมาต่อต้านเพราะว่า สิ่งที่เขาทำมันแบบมัน work อะ ไอคนที่ต่อต้านในพรรคไหนทีแรกก็ค่อยๆหายไปทีละคนทีละคนทีละคน
อืม ก็คือกำจัดข้อกังขาที่เกิดขึ้นได้ใช่ไหมคะทีนี้เดี๋ยวขอให้พี่ออมสินพูดถึงข้อเสียบ้างเมื่อกี้ดูเราพูดมาเนี่ยมันดูเป็นข้อดีทั้งหมดแบบเขาทำได้อย่างนี้ทีนี้ขอลองพูดถึงข้อเสียบ้างสักนิดนึง
ใช่
ว่ามันมีไหมอะไรอย่างนี้ค่ะ
ข้อเสียก็ ถ้าเป็นเรื่อง ข้อเสียที่ชัดเลยก็คือเอาเป็นเรื่องการ privatization แล้วกัน
ค่ะ
ไอการแบบแปรรูปกิจการของรัฐให้เป็นของเอกชนซึ่ง บางอย่างเวลาแปรรูปไปแล้วเนี่ยมัน work เช่นตัวมันจะมีพี่จำชื่อเฉพาะไม่ได้แต่ว่ามันเป็นเหมือนกับธุรกิจ รถไฟแบบเดินรถไฟในอังกฤษมั้งตอนนั้น
ค่ะ
privatization ก็คือเอาออกไปให้เอกชนทำช่วงแรกมันก็ work แต่พอมาหลังๆเนี้ยข่าวแบบน่าจะปี2ปีที่แล้วมั้งกดว่าไอ้บริษัทเนี้ยมันเริ่มไม่ work แล้วแบบ ผลประกอบการก็ไม่ดีแบบบริษัทก็
อืม
เริ่มเละเทะ แล้วก็มันก็จะมีพวกธุรกิจแบบ เขาเรียกว่าเป็นธุรกิจแบบกำจัดของเสียแบบพวกเกี่ยวกับสุขาภิบาลอะไรพวกเนี้ย
อืม ค่ะ
แบบมันก็จะมีประเด็นตรงที่ว่าพอมันไปอยู่ในมือเอกชนปุ๊บมันไม่มีใครมาควบคุม แล้วไอ้ธุรกิจพวกเนี้ยมันก็คือส่งผลต่อสุขภาพของประชาชน แล้วแบบพอมันไม่มีใครมาดูแล้วธุรกิจพวกนี้มันก็ไม่ได้แบบ
ฟื้นฟูมันไม่ได้ดีขึ้นมันไม่ส่งผลดีต่อประชาชนเนาะ
เออไม่ ได้ดีขึ้นขนาดนั้น
โอเคทีนี้อันนี้ก็คือโดยรวมในปี 1970 ทีนี้พี่ออมสินคิดว่าปัจจัยอะไรที่ทำให้เขาสำเร็จเพราะว่าหลังจากปีนี้ใช่ไหมก็ดูเหมือนอังกฤษค่อยๆฟื้นฟู recovery ขึ้นเรื่อยๆกลายมาแล้วจนเขากลับมาเป็นประเทศมหาอำนาจอีกครั้งหนึ่งอะไรคือปัจจัยสำคัญที่ทำให้อังกฤษเป็นได้ถึงขนาดนี้
ปัจจัยสำคัญน่าจะเป็น ที่ตัวมาร์กาเร็ต แทชเชอร์เองอันหนึ่ง อันที่สองก็คือเป็นเรื่องของระบบและโครงสร้างทางการเมืองของเขา
ค่ะ
อันแรกเนี่ย เพราะอย่างที่บอกคือมาร์กาเร็ต แทชเชอร์เป็นคนที่ แบบเชื่อมั่นตัวเองมากๆฉะนั้น
ค่ะ
เวลาที่ทำนโยบายอะนโยบายเขาเลยแบบไม่ค่อยขาดตอนแบบเขาเพราะว่าเขามีความเชื่อแบบนั้นไงแบบฉันจะทำแบบเนี้ยซึ่งมันดีไม่ดีไม่รู้นะแต่ว่าบังเอิญมันก็ประสบความสำเร็จบังเอิญมันดีขึ้นมา
อืม
ใช่แบบนโยบายมันก็ไม่พลิกไปพลิกมาไม่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเพราะฉะนั้นเวลาผลของนโยบายที่ทำไปแล้วอ่ะมันเลยเห็นแบบ จริงๆว่าแบบมันสำเร็จไหม
อืมค่ะ
หรือไม่สำเร็จก็อีกอย่างหนึ่งคือระบบ โครงสร้างทางการเมืองของเขาตรงที่ว่า แบบ คนอย่างที่พูดถึงว่าคนในพรรคมันไม่เห็นด้วยกับมาร์กาเร็ต แทชเชอร์จริงแต่ว่า แบบ คือมาร์กาเร็ตก็คือเป็นหัวหน้าพรรคเป็นนายกเพราะฉะนั้นทุกคนก็เลยแบบถึงไม่เห็นด้วยแต่สุดท้ายแล้วถ้าหัวหน้าพรรคแบบ ใจเอาอย่างเงี้ย
ก็
มันก็ทำไงได้ก็ต้องแบบไปกับเขาด้วยเราก็ต้องเอาตามหัวหน้าพรรคด้วยแล้วก็บ้านเขาไม่มีรัฐประหาร ไม่มีแบบมีอะไรมาตัดมีอะไรมาขาดตอนไม่มี
โอเคสุดท้ายแล้วพี่ออมสินคิดว่า เป็นบทเรียนมันเป็นบทเรียนยังไงให้กับประเทศไทยของเราบ้างคะ
บทเรียนให้กับประเทศไทยที่สำคัญมากก็คือว่า อยากเห็นนักการเมืองที่ แบบเป็นแบบเหมือนมาร์กาเร็ต แทชเชอร์เยอะๆ คือเป็นนักการเมืองที่แบบมีความ
อ๋อ
เด็ดเดี่ยวมีความแบบมีอุดมการณ์
มั่นใจ อ๋อแบบ
แบบที่แบบชัดเจนว่าฉันจะไปทางเนี้ย
ค่ะ
แบบใครเห็นด้วยก็มาโหวตใครไม่เห็นด้วยก็ไปโหวตคนอื่น ใช่
โอเค อะไรแบบนั้นโอเควันนี้สนุกมากเลยเป็นเนื้อหาที่ฟังแล้วฟังเพลินสุดๆต้องขอบคุณพี่ออมสินมากๆนะคะก็คือเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์คณะเศรษฐศาสตร์ของพวกเรานั่นเองค่ะต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณครับ
แล้วก็ขอบคุณคุณผู้ฟังที่ฟังมาจนถึงตอนนี้ทุกคนนะคะและเพื่อไม่เป็นการพลาดต่อคอนเทนต์ใหม่ๆของพวกเราอย่าลืมกดติดตาม Setthasarn on Podcast และลืมกด subscribe กดกระดิ่งและก็กดไลค์ให้พวกเราด้วยนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ